รีบจดไว้แต่เนิ่นๆส่องชัดๆเลขรถบิ๊กตู่ไปครม.สัญจรภาคใต้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel สื่ออิสระ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลัง พลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมครม.สัญจรครั้งที่ 3/2563 และประชุมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล ณ โรงแรมสเปซ บีชรีสอร์ทไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ปรากฏว่าบรรดาคอหวยต่างจับตามองป้ายทะเบียนรถของนายกที่นั่งไปปฏิบัติภารกิจ โดยนายกนั่งรถตู้สีดำ ป้ายทะเบียน 522 ขณะที่ก่อนหน้านั้นนายกรัฐมนตรีได้ไปราชการที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยได้มอบกิ่งปะการังแก่นักดำน้ำ และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเอกลักษณ์ของเกาะสมุยได้แก่ปูม้า และเต่าทะเลร่วมกับประชาชน และแน่นอนว่าชาวสุราษฎร์ธานีต่างจับจ้องเลขทะเบียนรถที่นายกใช้รถ ตู้โตโยต้าอัลฟาร์ด ทะเบียน 6 7492 ขอขอบคุณภาพจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 กรมประชาสัมพันธ์ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดก็จะหาข่าวสารดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย ครับเป็นที่จับตากันอย่างแน่นอนเมื่อนายกรัฐมนตรีนะครับไปที่ไหนนะครับลงพื้นที่ไหนนะครับ คอหวยนะครับ หรือประชาชนทั่วไปจางจับต้องที่ทะเบียนรถที่นายกรัฐมนตรีนั่งนะครับไปที่นั่นอย่างแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ครับช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวกันแล้วนะครับขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับด้วยความห่วงใยจากแอดนะครับด้วยความจริงใจนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ